มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะจ้า บรรยากาศอยู่สวนยางคือเก่าล่ะจ้า พุ้นจ้า แดดแฮงจ้ามื้อนี้ ท้องฟ้าสวย <laughs> เฮ้ย ว่าผิด ท้องฟ้าสวยงามแฮงจ้า ก็อยากเอาบรรยากาศดีๆ มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่าแม่ใหม่น้องปายนี่ก็อยู่ไฮ่นั่นแหละจ้ะ เบิ่งจ้า บรรยากาศท้องฟ้า สวยงามมากเลยเนาะจ้ะ ตอนกลางวันนะจ้ะ แม่ใหม่น้องปายถ่ายนี่ประมาณเที่ยงเนาะจ้ะ ตอนเที่ยงเลยจ้ะนี่ แดดแฮงเลยจ้ะมื้อนี้ อยู่สวนยาง นี่แหละจ้ะ สวนยางน้อยของแม่ใหม่น้องปายเนาะจ้ะ มีหญ้าพร้อมจ้ะ มีหญ้าให้งัวเฮาพร้อมจ้ะ ปลูกไว้ ไว้ให้งัวนี่ล่ะจ้ะ บางคนเพิ่นว่าปลูกหญ้าไว้เฮ็ดหยังในร่องยาง หญ้านั่นจะงามกว่ายาง แต่ว่าตามที่ศึกษามาเนาะจ้า แม่ใหม่น้องปายว่า ถ้าเกิดเฮามีปุ๋ย มีฝุ่นใส่นี่ ก็จะแบบว่ายางเฮาก็จะงามอยู่จ้า ก็จะงาม ยางก็งาม หญ้าก็งามเนาะจ้ะ ในการปลูกหญ้าของแม่ใหม่น้องปายนี่บ่ได้ปลูกใกล้ต้นยางแฮงนะจ้ะ ห่างกันเติบจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ถ้าเฮามีปุ๋ยเพียงพอ ยางของเฮาก็งามคือเก่าจ้ะ เพราะว่าแบบว่าแม่ใหม่น้องปายมีงัวเนาะจ้ะ ก็เลยต้องปลูกหญ้าไว้นำร่องยางซี้จ้า เพราะว่าเวลาเขาเฮ็ดนาก็บ่มีหม่องที่จะให้งัวกินหญ้าเนาะจ้ะ ก็ได้หญ้าเจ้าของนี่ล่ะจ้า ให้งัวกิน แต่บางครั้งถ้ามีหญ้าธรรมชาติ แม่ใหม่น้องปายก็หาหญ้าธรรมชาติ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบ่มีหญ้าธรรมชาติก็ได้หญ้าเจ้าของนี่ล่ะจ้ะที่ปลูกเอาไว้ งัวก็บ่หลายคือเพิ่นดอกจ้า มีอยู่สี่โตเนาะจ้ะ มีงัวตัวใหญ่สอง งัวน้อยสองอะจ้ะ เพราะว่าเป็นงัวแบบว่างัวแม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นออกคลอดลูกปีนี้ก็ มีตัวหนึ่งกะแม่สาวก็คลอดลูกมาตัวหนึ่ง ได้ตัวผู้นะจ๊ะ มีแม่อีกแม่หนึ่งกะเพิ่นออกลูกตัวที่สองกะได้ตัวเมียเนาะจ้ะ ปีนี้กะแม่ใหม่น้องปายกะหมานอยู่จ้ะ ได้งัวนั่นสองตัวเนาะจ้ะ เป็นรวมเป็นสี่ตัว ได้ทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียจ้า เว้าถึงบรรยากาศแล้วก็เว้าถึงงัวพร้อมแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีเนาะจ้า แม่ใหม่น้องปายก็มีความสวยงามธรรมชาติ บ่ได้ไปไสคือเพิ่นดอกจ้ะ ก็เอาความสวยงามตามไฮ่แม่ใหม่น้องปายมาให้เบิ่งนี่ล่ะจ้า บ๊ายบายจ้า